คุณแม่ๆที่ให้ลูกกินนมผสมวันนี้เรามาดูกันเลยนะคะว่าเราจะมีวิธีชงนมอย่างไรให้ถูกวิธีไม่มีฟองแล้วลูกของเราก็ท้องไม่เสียด้วย เดี๋ยววันนี้ไปฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กนำความรู้ดีๆมาฝากสำหรับคุณแม่กัน แล้วก็เป็นคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมผสม วันนี้นะคะโค้ชจะมาสอนการชงนมให้ถูกวิธีไม่มีฟองแล้วก็ไม่ให้ลูกท้องเสียด้วย การชงนมที่ถูกวิธีนะคะ คือต้องเริ่มที่อุปกรณ์ในการชงนมก่อน ไม่ว่าจะเป็นขวดนมจุกนมนะคะ คุณแม่จะต้องต้มหรือว่านึ่งขวดนมหรือว่าจุกนมนั้นอย่างน้อยประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วก็ควรที่จะผึ่งให้แห้งนะ ไม่ควรจะเอาขวดที่มีหยดน้ำหรือเปียกๆนะ นึ่งเสร็จใหม่ๆมาชงทันที ถ้าเป็นไปได้คือผึ่งให้แห้งก่อนจะดีมาก ก่อนชงนมนะคะ คุณแม่จะต้องล้างมือทุกครั้งนะคะ ให้สะอาด อย่าลืมนะคะ ไม่ใช่จับอะไรมาทำอะไรมา ก็มาชงนมให้ลูก เดี๋ยวลูกของคุณแม่ท้องเสียได้ ข้อที่สามนะคะ ก็คือการชงนม คุณแม่ต้องใช้ช้อนตวงนมนะคะ ที่มากับกระป๋องนมยี่ห้อนั้นๆ แล้วก็ใช้มีดที่เขาคู่มาให้นะคะ มีดปาดนมเนี่ย ปาดนมตรงช้อนตวงนะคะ ให้เรียบเท่ากับหน้าของช้อน จะเป็นปริมาณนมที่พอเหมาะกับ ปริมาณที่เขาคำนวณมานะคะ แล้วก็จะต้องใส่น้ำก่อนนะคะ ไม่ใช่ใส่นมก่อน สมมตินมสองช้อนต่อน้ำสี่ออนนะคะ คุณแม่ก็ต้องใส่น้ำต้มสุกนะคะ ที่เย็นแล้วเนาะ สี่ออนก่อน แล้วถึงเติมนมลงไปสองช้อนตวงนะคะ ในข้างกระป๋องนั้นนั่นเอง แล้วก็ห้ามคุณแม่ใช้น้ำดื่ม หรือว่าน้ำขวด ทั่วๆไปที่ไม่ได้ต้มมาชงนมเด็ดขาด ไม่งั้นอาจจะมีการปนเปื้อนของเชื้อโรคในน้ำ นะคะ จะต้องผ่านการต้มก่อน เมื่อต้มเสร็จแล้วก็คือต้องปล่อยให้เย็นนะคะ หรือใช้น้ำอุ่นๆในการชงนม อย่าใช้น้ำร้อนจัดในการชงนม เพราะอาจจะทำให้คุณค่าโปรตีนหรือวิตามินที่อยู่ในนมนะคะ สูญเสียไปได้ แล้วก็ถ้าเราใช้น้ำร้อนนะคะ ในการชงเนี่ย นมที่เป็นไขมันนะคะ จะจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ เขย่าไม่ละลายนั่นเอง แล้วก็การเขย่าขวดนมเมื่อชงนมได้แล้ว ปริมาณที่ต้องการแล้วนะคะ คุณแม่อย่าเขย่าแบบพลิกขึ้นพลิกลงอย่างนี้นะคะ ไม่ถูก ซึ่งจะทำให้นมของคุณแม่เนี่ยเป็นฟองขึ้นเยอะ มีฟองอากาศเยอะ การเขย่านมคือให้คุณแม่จับขวดนม แล้วก็หมุนนะคะ เหมือนเราใช้นมอะ แกว่งลงในน้ำนะคะ นี่คือเป็นการเขย่าขวดนมที่ทำให้เกิดฟองน้อยที่สุด นะคะ ส่วนใหญ่คุณแม่ไงคะ เขย่าปิดฝาสนิทก็เขย่าซ้ายขวาขึ้นลงอะไรเงี้ยนะ ฟองจะเกิดขึ้นเยอะ การที่จะไม่ให้มีฟองคือต้องหมุนนะคะ รอบๆเหมือนใช้ขวดนมแกว่งน้ำนะคะ แล้วก็ก่อนให้นมลูกคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมนะคะ หยดนมที่ผสมแล้วลงฝ่ามือก่อน ทดสอบดู อุ่นพอดีไหม ร้อนไปไหมนะคะ เย็นนี้ไม่กังวล กังวลเรื่องของการร้อนเกินไปนะคะ เดี๋ยวทำไงลิ้นลูกเป็นปากลูกเป็นแผลผู้พองนะ จากการที่ชงนมร้อนเกินไป เพราะฉะนั้นก่อนให้ลูกดื่มนมที่ชงแล้ว อย่าลืมทดสอบนะคะ หยดลงหลังมือของคุณพ่อคุณแม่ก่อน แล้วก็ไม่ควรเก็บนมที่ชงแล้วนะคะ นอกตู้เย็นเกิน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ ถึงแม้ลูกจะไม่ได้กิน อากาศร้อนๆแบบนี้ก็อย่าเก็บนานนะคะ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเนี้ยก็ควรจะทิ้งแล้วถ้าลูกไม่กิน หรือถ้าชงแล้วลูกไม่กินหรือจะกินก็แล้วแต่นะคะ เหลือก็คือปิดฝาให้สนิท แล้วก็เก็บเข้าตู้เย็นนะคะ จะทำให้อยู่ได้นานขึ้นประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ ในช่องธรรมดา ไม่แนะนำเข้าช่องฟรีซนะคะ โดยเฉพาะถ้าลูกกินแล้วอ่ะถ้าจะเก็บไว้กินในมื้อต่อไป ก็ใส่ช่องธรรมดาไว้ก่อนนะคะ จะช่วยเก็บนมที่ชงแล้วหรือว่าลูกกินแล้วเนี่ย ถ้ากินไม่หมดทำให้เก็บได้นานมากขึ้นนะคะ แล้วก็นมผงนะคะ ถ้าเราเปิดฝาแล้ว ควรจะชงให้หมดนะคะ ประมาณหนึ่งเดือนประมาณนี้นะคะ แต่บางคนกินนมแม่ด้วย นมผงด้วยสลับกันไปเงี้ย ก็ให้ เทใส่กล่องที่มีฝาปิดมิดชิด แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ จะทำให้เก็บนมเนี่ยได้นานขึ้นได้ได้นานมากกว่าหนึ่งเดือน แต่ถ้าตั้งไว้ที่อุณหภูมิห้องทั่วไปอะไรเงี้ยค่ะ แนะนำว่าควรจะเก็บไว้ไม่เกินหนึ่งเดือน หลังจากที่เปิดฝา สำหรับการชงนมแล้วนะคะ นี่คือความรู้ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่กัน คุณแม่ที่เลี้ยงลูกนมผสม ต้องชงนมให้ถูกวิธี ชงแบบไหนไม่มีฟอง เขย่าแบบไหน แล้วก็ชงแบบไหนลูกท้องไม่เสีย คือล้างมือให้สะอาดนะคะ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ในการชงนมก็ต้องนึ่งขวดนมให้ดี แล้วก็อย่าใช้น้ำขวดทั่วๆไปในการชงนมนะคะ ต้องใช้น้ำต้มสุกนะคะ อุ่นๆนิดนึง หรือว่าน้ำต้มสุกที่เย็นแล้ว แล้วก็อย่าใช้น้ำร้อนในการชงนม เพราะไขมันก็จะรวมตัวกันนะคะ เป็นก้อน แล้วน้ำร้อนก็ยังคุณเสียคุณค่าของโปรตีน แล้วก็วิตามินที่อยู่ในนมด้วยนะคะ นี่คือความรู้ดีๆนะคะ ที่นำมาฝากสำหรับ คุณแม่กัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันด้วย เมื่อมีคลิปดีๆ เราจะได้เจอกัน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ